อัดใจจังเลยอยากคำนวณไม้เป็นโดยที่ไม่ต้องง้อช่าง วันนี้ครูบ็อบบี้จะมาสอนวิธีการคำนวณไม้พื้น เพราะใครหลายคนนะคะ อยากคำนวณไม้พื้นเองว่าต้องใช้ไม้พื้นอยู่ที่เท่าไหร่ เราต้องซื้อไม้เท่าไหร่ เราต้องกะคำนวณคร่าวๆ เพื่อดูงบประมาณของเราในการตัดสินใจของเรา แต่เราก็ต้องไปรอช่างวิ่งเข้ามาหารอช่างที่จะมาคำนวณวันนี้จะมาบอกให้ว่าวิธีการคำนวณมันง่ายมากๆนะคะ เริ่มต้นกันตรงนี้แล้วกันว่าเรามาเริ่มคำนวณพื้นที่ อันแรกเราจะคำนวณอยู่2 step นะคะ เราจะคำนวณพื้นที่และเราจะคำนวณไม้ก่อน คำนวณพื้นที่คำนวณยังไง เราปูพื้นหรือปูฝ้าเนี่ยนะคะ เราต้องคิดให้เป็นรูปแบบของตารางเมตร ตารางเมตรคือเป็นหน่วยของพื้นที่ พื้นที่ง่ายๆ คิดง่ายๆ คือกว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ เอามาคูณกัน นั่นเราจะได้พื้นที่เป็นตารางเมตร แน่นอนผู้รับเหมาหลายคนนะคะ ที่เขารับงานว่าปูพื้นตารางเมตรละเท่าไหร่ เราก็จะสามารถคำนวณได้กับช่างเพื่อที่จะเอามาคำนวณเพื่อเอามาประกบกันได้ว่าโอ้โอเคงั้นก็อยู่ในเร้งที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณตรงนี้ให้เป็นก็คือกว้างหน่วยเป็นเมตร ยาวหน่วยเป็นเมตร เอาเมตรคูณเมตร มาเราจะได้เป็นหน่วยของตารางเมตรนะคะ วิธีการเราก็ไปวัดพื้นที่จริงก่อน พื้นที่ให้แบ่งเป็นสี่เหลี่ยมหากพื้นที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่น พื้นที่บ้านของเราห้อง A ขนาดเท่านี้ ห้อง B ขนาดเท่านี้ ห้อง C ขนาดเท่านี้ เราไม่สามารถที่จะวัดความกว้างและความยาวแล้วคำนวณอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ปู เพราะฉะนั้นให้ทุกคนแบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆ ถ้าใครมีซอกแซกซอกแซกเยอะอย่างเงี้ย ก็แบ่งเป็นพื้นที่เล็กๆ เราก็ค่อยคำนวณพื้นที่เป็น A B C ไปนะคะ ค่อยๆคำนวณ อย่างแรกบ๊อบบี้ตีพื้นที่ A นี้ก่อน A เราก็มาดูพื้นที่ A กว้างคูณยาวก็คือวัดความกว้างได้กี่เมตร ความยาวได้กี่เมตรนะคะ หน่วยเป็นเมตรนะ แล้วก็เอากดเครื่องคิดเลขเนี่ยกว้างสมมติว่ากว้างได้3เมตร ยาว3เมตร3คูณ3ก็9ตารางเมตร พื้นที่ B 1คูณ2ตารางเมตร เท่ากับ2 แล้วพื้นที่ C ล่ะ C เป็น3คูณ3 3คูณ3ก็ได้9 แล้วเราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน9บวก2เป็น11 11บวก9อีกทีเป็น20นะคะ ทั้งหมดพื้นที่ก็คือ20ตารางเมตร เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าพื้นที่ที่เราต้องการปูเนี่ยอยู่ที่20ตารางเมตรนะคะ เวลาผู้รับเหมาเขาต้องการที่เสนอค่าแรงเราก็จะสามารถถามว่าตารางเมตรละเท่าไหร่คะ เราสามารถเอามาคำนวณได้เลย ไม่ต้องง้อช่างอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเอาอันนี้ไปคำนวณพื้นที่กันนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปบ๊อบบี้จะพามาคำนวณไม้นะคะ